นี่ละบางหนึ่งหันเป็ดไก่พันตายเบิดประเทศกับปอบเป้าสองตัวนี่ละกิน
เสียใจเป็ดไก่เขาเจ้าตายบ่ได้เกี่ยวกับทุกข่อยมันเป็นไข้หวัดนกตาย
อืม
กูทุกข่อยบ่มักเป็ดมักไก่ไข่บ่เป็นลาบ
แล้วมึงเป็นไผเมื่อดากูสอดสอด
กูเป็นเมียพอมึง
แม่กูตายไปตั้งโดนแล้ว
แม่น
กูกับไม่มีลูกคือมึงคือกัน
นี่จากเฮียนกู
เออนี่มันเงื่อนกูเด้อกูสิบอกให้
เอา
พอมึงโอนให้กูเรียบร้อยแล้ว
เอา
มึงนั่นละต้องเป็นป้ายหนีจากเงื่อนกู มึงสิหนีหรือไม่หนี
มึงคิดอยากให้กูเป็นปอบข้างนอก
ปอบหรือมึงบอกปอบ
เป็นก็ได้ เฮ้ย
เท้าปอบพี่หลีเท้า
เออ
ปอบ นั่นน่ะ ว่าเท้า ว้าย
ไอ้มึงอยากให้มึงตัวเป็นปอบกูก็สิเป็น
ปอบละพวกซุนน่ะปอบสิบโตเก้าโตพุ่น
ถ้ากูเป็นปอบมึงก็เป็นคือกัน อีปอบอีปอบหากินผัวคน
ไอ้ที่เห็นบางโน้นมาคอยปอบหากินหัวว่าได้ยินหมอนมาคอย
ยังไม่พอ เท่านั้น ยังเป็นปอบประแดกปลาหมอ ส่วนที่นั่งก็จอ คงจะเป็นปอบประแดกปลาช่อนโด เตรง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 
เตงเตงเต
ว้าวแต่เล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 ่เตรง
ง
ไม่อยาก
มึงอยู่เวทีหยัง
เล่ที่หมอลำ
มึงต้องล่ำ
ลำแต่ ยังบอกว่าเธอนาน ยังเป็นปอบไปแข็ง ยังเป็นเล่นสัตว์ประกอนกุลเมืองกลางพระประมาณได้สุริยะเงเงกนอพัดเงกาละสาละกาละมองตาฉันจากมาในอุลาบังเวงฉันจากมาในอุลาบังเวงฉันร้องเพลงมาล่องกงกังเพลงแล้วก็ได้เนื้อมาจอจอวอ
เอ๊ะจ้า ไอ้ทิศ
ยังเถอะ
ลูกเจ้าไหว้คอยเป็นปอบเป็นเป้าเจ้าได้ยินบ่ฮะได้ยินบ่มันไหว้คอยนั่นนะคอยบ่ย่อมคอยบ่ให้แล้วเด้อคอยสิบอกให้เจ้าต้องจัดการกับมันให้คอย
โอ้ มาฉุก
ไล่มันหนีบ่สั้นกันขามันทิมขันบ่เฮ็ดตามคำสั่งของกูคอยสิหนี
ทั้งข่อยทั้งกูโอ้ยอย่าอย่า
เท่าเท่ายอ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 
อุ้ยยอ ยอยอ
คันบ่ยอกูบ่อยู่เด้กู
ยอยอยออย่าออกจากห้องยอยอ
เท่า เท่า
หยังเถ่า
เจ้าไปใส่บ่ได้ดอก
เอาเป็นหยังเถ่า
ข่อยเป็นโรคขาดผู้ยิ่งบ่ได้
โอ้ขาดเมียแล้วมันเป็นหยังพี่
ข่อยขาดใจแท้ละเท่า
โอ้เนี่ยบอกเขาเจ้าว่าส้มฮิตที่เรียกขึ้นสมอง
แม่นวะ
วาย
แต่แม่นตัวขาดผู้ยิ่งบ่ได้ฮิตที่เรียกขึ้นสมอง
มันบ่แมนจังซาน
ว่าจังใดสน
ขาดผู้ยิ่งบ่ได้มึงไม่ยินบ่เพลงเพิ่นร้องฮะ
ลองวางใด
ขาดเธอขาดใจ
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเชียงรัก คิดเห็นจะถีบดู คิดเห็นจะถีบ
โอ้ยปอบมา กูเศร้าถีบแล้ว
เอาคนคือฟงมาไก่จะสัก
โอ้ยนี่แม่
คอยคืดหลายโพด
โอ้คือเอาเนาะจัดการมันเดี๋ยวนี้
ร้องเรื่อง
ไปจัดการ
อ้าว
น้องข่อยพ่อผู้ใหญ่อย่าเฮ็ดลูกพอแล้วเจ้าจะฟังความเศร้าเศร้าเศร้า
เลย ตามเข้าไป เหยียบมันเข้าไปเลยเหยียบ เหยียบ
โอ้ยแม่ว่าหยังกะเฮ็ดโอ้ยแม่บอกหยังกะเฮ็ดจะมันฟังคักเนาะฟังความเนี่ยนี่บอกเขาเจ้าว่ากินเขาผีฟังความผีอืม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 
เหยียบ พี่จืน
อืม
มึงเอาหยังทำสุดท้ายมึงหนึ่งหัน
อืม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 
มึงว่ากูเป็นบ้าเนี่ย
เขาบ่ได้ว่าเจ้าข่อยว่าพ่อผู้ใหญ่พุ่น
เออแล้วไป
กินเขาผีฟังความผีอืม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 
กระสร้างมึงบ่ได้ว่ากูจัดการมาเลย
แม่น
เสียงดวงเนี้ยมินแล้วพออินแป้วเปิดเป็นปอง
เศร้าด้าเศร้าด้า
การพ่อจับพ่อจองพองตาพอกเสนาเป็นน้ำหน้าหัวเมือน
อ๋อมึงว่า เหยียบมึงได้เหยียบมึงได้นี่
อ้าว มึงไงโยกขึ้นหน้าตีนมึงมันหายก็ได้หยุมอ้อยขึ้นรถสิบล้อพอได้ฮะน่ะ
ทั้งทายมู่เพื่อนพอกบเกลื่อนความจริง
หยุมออกพวก
มาได้เที่ยวผู้หญิงมานอน ลักหลอนเป็นสู
กูไม่ได้เป็นสู้กูเป็นเมียพอมึง
ฮาลาเขาเอิ้นสู้
การพ่อผักเสยูขี้เล่าใจอุสูอย่าลูกหัวเมีย ไม่
เศร้าเด้อหนีเด้อ
ทั้งตบตีทั้งไหล ให้ลูกไปจากบ้าน เมียโขยานลาปไว้
พี่ เจ้าได้ยินบอกมันสั่งมันสอนเจ้าได้น่ะนะ
โอ้
ไผบอกมึงมาสอนพ่อมึง
ภาษาลูกเตยมันสั่งมันสอนหยังกระดอกกระเดียแท้
ไผบอก ไผบอก
จัดการมันเลย เอามันตายข้ามือเลย เอาอีก
มึงก็บลมเสปาก
ไผบอก
อ่ะ
เออนั่นกูปุ
อ่ะ เหยียบมันไป
บ่ไปไกลได้จุกบัน
<laughs> สมน้ำหน้า
พอผู้ใหญ่จะเฮ็ดจังสั่นลูกเต้าคอยบอก
บอก
กูเป็น
คอยใจ
มันว่าคอยเป็นไผ
พ่อมึง
เอาละอย่าเฮ็ดมันเด้อ
ฮะ มึงหูจักแม่มึงบ่นี่ฮะ
พ่อแม่ก็หูจักอยู่แต่ว่าอย่าเฮ็ดมันถอคอยขอร้องคอยสิพามันลงทงดอก
ฮะ
อย่าไปว่าน้ำมันลำลีลำไรเหยียบมันเข้าไป
เศร้าเศร้า เศร้าโอ้ยเศร้า เศร้าจักอะไรแล้วก็ไม่รู้ระสู้มาเหยียบกันกูขอร้องกูขอร้องเย่เย่ หนีเด้อ หนีเด้อคันบอก
มึงมาดูเท้า
มึงยังมีผิดอยู่เป็น
สาว
เอา
อ้าว
พ่อมึง
ผัวใครผัวก่อน ผัว ผัวตายแล้วผัวขา ตายแล้วเท้าจะเป็นยังไงเท้าอ้าวฟื้นนะแม่ ฟื้น
เออ
มาแตกมาแตกเท้า อุ้ย
ใช่ละมันไปใส่ล่ะ
มันตีแล้วมันแลนหนีตัว มันแลนไปไสล่ะ หามันหน่อย
โอ้
เอาเลยจัดการมันเลย
ขาดผม
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด คอยออกจากหูไป
กูมาอีกจังอย่างนี้
คอยฆ่าโกนไหม
จัดการน้องมาเลยเหรอ
อย่าเฮ็ด
มัน
อ้าว
เศร้า
ทนได้มันทนไป เอามันตายข้ามือเลยแบบลูกซื้อตัว
พอผู้ใหญ่เอาละเอาละเอาละ
เฮ็ดเอาไม่ก็ได้
เอาละ
เอาอีกเอาอีก
เศร้าเศร้าเศร้าไปดวงเอสิพาลงทวงว่าต้องอยู่น้ำหัวปอดมันพอแบบนี้กูเบิ่นพอเด้อ
เออเออ
โอ้ตีละยืนเสือเลยเนาะ เจ้าจะใส่นิสัยแบบร้อยหลังของบ่มัก ดวงเกี้ย
โอ้ยยังงงบีบตีฮะ
ดวงเอาอีกเอาเย่ดาว โอ้เย่
มา
โอ้เย่เย่
เจ้าเฮ็ดแบบใดมันมีแห้ง
โอ้เย่
เจ้าคือหูว่ามันมีแห้งอยู่
เย่
มันมีแห้งตัวเหยียบ
โอ้ อา
เหยียบเข้าไปเหยียบเหยียบเหยียบ
อา โอ้ โอ้
คอ
โอ้เย่ โอ้
ถอดออก
อาจ้ะ ไอ้สิบเรื่องร้ายของเรื่อง
ไว้เขามันคือเหม็นเนี่ย
ฮะนี่ใช่
มึงต่ออีกบ้า
ดวงหรือเปล่า
ฮะ
ดวงวะตัวไผ่ตัวมันดวง
จัดการมันเลย
มึงสิกจกจไปใส่ หมอคำพันหันหาว อยากเอาใจเมียสาวสิเตะเต้าให้มันหมุน
เออ
มึงกล้ากวนให้คุณกูคือศูนย์แท้ละเท้า มึงกล้ากวนให้คุณกูคือศูนย์แท้ละเท้าฝ่ามือเต้าใส่กระบาล ละดอก
หามันเบิ่งว่ามันสิหนีหรือบ่หนี
กูว่าเนี่ย
นี่มาต่อความอีกแม่นบ่มั่วหนีแม่นบ่
อย่าลองกู
ไป มึงดูมึงดูมึงดูมันสู่
สู่แม่นบ่ มึงสู่มันสู่แม่นบ่ สู่แม่นบ่
ตู่มันบ่ฮะ
สู่พ่อมึงแม่นบ่
ตู่มันบ่ มึงจักบ่นี่แม่มึงได้นี่แม่มึง
อ่า
หืม โจมันไปทิมลงพุ่นอ่ะ เฮ้มาลงอ่ะ
รับบทหนักบ่มึง
บ่น่ากลัว
เอ๊ะ คันกูบอกให้ฟังกูมึงสิหนีบ่
เหยียบมัน
สิหนีบ่
เหยียบมันมา
บ่
โอ๊ยตำรวจเหรอ
ต่อไปต่อ ลูกเอ้ย คันพ่อบอกพ่อสอนกับเสียพ่อเนี่ยแม่ อย่าดื้ออย่าลืนโดนโดนจังขึ้นบ้าน จังสี่ละคันพ่อบอกพ่อสอนแต่พ่อหักตัวลูก เด้อ
พ่อผู้ใหญ่
ครับ
กำลังทำอะไร
ผมสั่งสอนลูกครับ
แน่ใจหรือว่าสั่งสอน
ครับ
ผมยืนดูตั้งนานแล้ว
ครับ
แทนที่พ่อผู้ใหญ่จะทำตัวเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนที่นั่งดู
ครับ
สั่งสอนแบบผิด ลูกเขาเจ็บเขาบวมเขาช้ำหมดแล้ว
ครับ
ไป ไปโรงพัก
ไปกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
เอาเท้า ตำรวจคือย่านเจ้า
อีจืนตัวนั้น
เอาบ่
เออ
จัดการเลยขายมันตายข้ามือเลยภาษาลูกแค่เอาไม่ก็ได้ตัว
โอ้นี่ บอกลูกทรยศ
ไปเงือดไปงอมันหยังตายมันตายข้ามือ
อืม อืม
บีบเข้าไป
อืม
ฮัดเข้าไปแน่นๆฮัดเข้าไป
อืม
นี่หลายบอกกำลังฮัดเข้าไปแห้งๆใหญ่มันมีปากมีเสียงได้
หยุด
เอา โอ้ตายแล้วยัง บ่ยอมนี่นะเอาลงไปติงขี้โทษมึงน่ะ สมน้ำหนา บอกดีบ่มักดี ตายอีหลีบ่ล่ะเท่าเท่าลูกเจ้าตาย
โอ้ยไม่ตายแล้ว
นั่นน่ะลูกเจ้าตายเจ้าขามันตาย
โอ้โทษทีแล้วเถอะ
เอาเจ้าขาลูกเจ้าตายเจ้าเสียจังไหนบัดนี้เจ้าสิมีความผิดนะนี่ นั่นน่ะลูกเจ้ามันตายแล้ว
มันตายหน่อยไปตัวนี่
แมนสมควรขึ้นมาตายอีก
ว่าแต่ว่าเบาแห้งบ่ได้ดิ
เนี่ย
เกิดไทยบ้านไทยเมืองคงหูจากในข่อยสีดอกจากผู้ใหญ่บ้านนี่ดิ
ติดคุกอีกต่างหาก
ไปเอากระสอบมา
กระสอบ
เออ
มาใส่ไม่ได้บอก
แม่เมียนโซมัน เท้าเลย โอ้ เอาทัดเอา
เอาขนาดเฮียมยังเศร้าเอาอยู่ติเท่า
โอ้
นั่นเป็นอย่างมันพ่อตายบ่
มันตายแล้วมันบ้าเงินมาเท่า
บ่
มันบ่เป็นหยัง
ยา
ปันกัน
นั่น
โอ้เอา
เอาเอาไว้ให้มันเอาไว้ให้มัน
ตีออกตีออก
ฮะ
ตี
ตี
เออ
ตีหยัง
ตีลงง่าออก
ตีเหรองะตีบ่
ไป
โอ้ยหนีงาบ่ได้เนาะบักผี
เปียวรถอยู่มา
เนี่ยใส่กูอีกแล้ว
เออเจ้านั่นละ
สิลาออกจากการเป็นเมียอยู่ใส่ให้ใส่ขาดเมียก็เป็นได้คน
เร็ว
มาแล้วโอ้ยขอยเมียเอา
โอ้มุมแรงบ่ต้องข่อยหน่อย
เอา
เอาโจมซอยกัน
เอาป้าพูดหน่อยๆมาหนักแต่บักห้านี่ก็ได้น้อยลงหัวได้บักนี่
ไปโฆษณาให้มันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอามันหนักเนาะ
โฆษณาให้ข่อยพี่
โอ้ยจะจอยคืออหยัง
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
อยู่ซอย
นะ
เป็นไงเท่า
แอวข่อยข่อยแหงจ้อยไก่สิตายเลยดิเจ้ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
ข่อยกระจ้อยข่อยกับเมียคือกันนั่นตัวไป
โอ้
สารนั่งซ้ำนี่ก็บ่ได้